สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้พอดีจะ เปลี่ยนโอลิงและส่งก๊อกไปให้ลูกค้าก็วันนี้ เลยจะมาบอกวิธี เปลี่ยนโอลิงทั้งตัวกลางและ ตัวใน ทั้งตัวกลางและตัวในก่อนอื่นเราก็ต้องเลาะไอ้ตัวนี้ตัวกลางเราเลาะไปแล้วอันนี้ตัวในเห็นไหมว่า มัน กระจุยหมดแล้วเห็นไหม เราก็ต้องทำการแงะ เอาตัวในออกก่อน ตอนแงะเลยแงะไงก็ได้แงะไปเลย แต่ถ้าดีมันจะมี เราจะต้องใช้ อะไรก็ได้กดสอนมันลงไป แล้วก็แงะโอลิงออก โอลิงเก่า มันจะออกมาแบบนี้ เราก็จะโอลิงใหม่2ตัว ข้างในมันก็จะเป็นสอนกับสปริงแบบนี้ เราก็ต้องใส่ข้างในจะเป็นอย่างนี้ เอาสปริงใส่เข้าไปข้างในสอน แล้วเอาใส่เข้าไป แล้วจัดเรียงให้มันดีๆ จัดเรียงให้สอนมันลงไปให้ได้ให้มันลงไปตรงกลางก่อนให้ได้ ให้มันลงกลางเงี้ย เสร็จแล้วเราก็จะเอาสปริงไม่ใช่เอาโอลิงตัวนี้ ยัดใส่ลงไปตัวนี้เป็นโอลิงทนน้ำมันนะครับไม่ใช่โอลิง วงละ5 บาท10 บาททั่วไป จะใส่เข้าไปแบบนี้เราจะใช้ ลูกบล็อกประมาณเบอร์6กดมันลงไป ถ้าไม่ลงก็เราก็จะเอา หาเหล็กอะไรก็ได้ที่มันไม่แหลม นี้เราก็จะใช้ที่ แค่หู ใช้เหล็กอะไรก็ได้ที่มันไม่แหลมค่อยๆดันมันลงไป ให้มันเข้าร่องมัน อย่าไปใช้เหล็กแหลมนะครับเดี๋ยวมันจะจิ้มทะลุเอา พอเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วลองกดสอน มันจะอยู่ท่านี้ ถ้าให้ดีเราก็เอาลองเป่าเอาปากเป่า ถ้าเป่าแล้วลมไม่ออกก็ใช้ได้เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวกลาง ใส่เข้าไปตัวกลางมันจะใส่อยู่ตรงร่องกลางตรงนี้ เนี่ยตัวกลางนี่คือตัวที่ทำให้ที่ว่าก๊อก เวลาเสียบท่อที่ท่อก๊อกท่อล่างเสียบเข้าไปแล้วน้ำมันซึมอยู่ที่ตัวนี้ตัวเดียวเลยตัวที่เราใส่ไปข้างในเนี่ยตัวนี้ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย ตัวนี้ตัวเดียวเลยก็คือโอลิง O-ring ตัวเนี้ยตัวเดียวเลย ที่ก๊อกรั่วก๊อกซึมน้ำมันเสียบแล้วท่อน้ำมันซึมเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวเลย เราก็จะใส่เข้าไป แล้วก็เอาที่แค่หู เอาที่มันไม่แหลมอ่ะ เพราะว่าถ้าแหลมแล้วเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวไปแทงทะลุขาดเอาเราก็ค่อยๆให้มันลงร่องกลางเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมมันจะอยู่ร่องกลางตรงนี้ พอเราเอาก๊อก ท่อนล่างมาเสียบเข้าไปในรูโป๊ะ น้ำมัน สอนไอตัวสอนท่อนล่างมันก็จะมาดันสอนท่อนบน มากด มันก็จะมากดตรงนี้ทำให้น้ำมันไหลพอน้ำมันไหลออกมามันก็จะอยู่ในห้องตรงนี้ แล้วมันก็จะมีโอลิงตัวเนี้ย ที่ทำให้น้ำมันมันไม่ซึมออกมา ก๊อกใครน้ำมันซึมเนี่ยไปเปลี่ยนวงเนี้ยวงเดียวก๊อกไม่เสีย ก๊อกไม่เสียนะครับบอกเลยก๊อกไม่เสีย ไปเปลี่ยนโอลิงตัวนี้ตัวเดียวต่อให้โอลิงตัวในทั้งของก๊อกตัวนี้แล้วก็ของตัวท่อมันกรอบเปื่อยก็ตาม ไปเปลี่ยนโอลิงตัวนี้ตัวเดียวอยู่เลยแต่ถ้าก๊อกไอตัวในเนี้ยเวลาเราถอดท่อออกมาน้ำมันรั่วถ้าถอดท่อออกมาแล้วน้ำมันรั่วโอลิงตัวนี้เสีย ตัวนี้เสียด้วย แต่ถ้าเสียบสายแล้วน้ำมันรั่วโอลิงตัวกลาง โอลิงตัวกลางแต่ถ้าถอดสายน้ำมันซึมออกจากถังโอลิงตัวใน จำไว้โอลิงตัวใน มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ ก็คือมันเสื่อมมันหมดอายุ นี่เห็นไหม มันเสื่อมมันหมดอายุ แต่ถ้าเสียบสายแล้วน้ำมันรั่วโอลิงตัวนอกจำให้แม่นๆนะถ้าถอดสายออกแล้วน้ำมันออกจากถัง โอลิงตัวในมีปัญหาแต่ถ้าเสียบสายแล้วน้ำมันรั่ว ออกจากก๊อกโอลิงตัวกลางมีปัญหา เอาไปลองเปลี่ยนกันดูนะครับก๊อกไม่เสียนะครับไม่ใช่ช่างบอกว่าท่อน้ำมันรั่วแล้วเปลี่ยนก๊อกก๊อกไม่เสียนะโอลิงอย่างเดียวแค่นั้นเองจบข่าววัยรุ่น อันนี้ก็จะส่งลูกค้า แล้วก็ให้ลูกค้าส่งก๊อกคืนกลับมา ก็คือสลับกัน จะได้ไม่ต้องรอ อันนี้ของ Touring Sporter เหมือนกันโอลิงเบอร์เดียวกัน จบข่าว